มีพวกที่ชอบไปก๊อปปี้ถูกไหมเวลาที่แบบสมมติว่าเรามีเพจ
อืมครับ
หรือว่าเรามีร้านขายของมันก็จะมีคนอื่นที่แบบมาก๊อปปี้เพจเราเป็นเหมือนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วบางทียอด
อืม
follow เยอะด้วยนะเยอะกว่าเพจจริงอีกบางที
อ่า ครับผม
แบบนั้นเนี่ยเราจะดูยังไงอะคะพี่เฟรนคะ
อ่าคืออันดับแรกนะถ้าเป็นเรื่องของเวลาเราไปซื้อของใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะของการ
อืม
Copy เพจจริง
ค่ะ
ตอนนี้ที่คนจะโดนกันเยอะเนี่ยก็จะเป็นพวกเอ่อเพจเกี่ยวกับข่าว
อ่า
ใช่ไหมกับเพจเกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวท่องเที่ยวคือพวกจองที่พัก
อ่า
อันนี้เคยโดนกับตัวนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่เสียเหลี่ยมนะ
ค่ะ อ่า
อ่าก็คือเพจพวกนี้เนี่ยบางทีเขาจะมีเขาคือลงทุนเลยนะทำเว็บไซต์ทำเพจนะครับถามว่าเพจทำไมคนติดตามเยอะจังเขาไปซื้อมา มันมีกลุ่มนะครับที่ซื้อขายเพจ
อืม
Facebook ซื้อขายช่องทาง
ค่ะ
ไลน์ ช่องทาง TikTok เขามีกลุ่มอยู่นะครับยิ่งจำนวนคนเยอะคนติดตามเยอะเนี่ยเขาก็จะได้ราคาสูงได้มีคนเอามาขาย
อืม อืม อื
นะครับเขาก็พวกนี้เขาจะไปซื้อต่อมานะครับ
ม ก็เลยทำให้ดูน่าเชื่อถือ
ใช่แล้วเขามาปรับเปลี่ยนหน้า Facebook นะครับหน้าเพจอะไรต่างๆให้น่าเชื่อถือนะครับใช้รูปเดียวกับเจ้าของเพจเดิม
อ๋อ
อ่าแบบนี้นะครับคือหลักๆพวกนี้เช็คง่ายๆเลยนะอันดับแรกเลยลองค้นหาใน Google ก่อน
ค่ะ
นะครับลองค้นหาใน Google ว่าเพจจริงนะครับมันคืออ่าหน้าตาเป็นอย่างไรบางทีเราจะขึ้นมาโอ้โหเพจหลายอันมากเลย
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดเป็น Facebook นะเพจจริงส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะยอมซื้อนะครับ Verify ทาง Facebook จะมีติ๊กถูกสีฟ้าอันนี้คือของจริง่
อา
อ่าอย่างน้อยๆการันตีได้
อื
นะครับการันตีได้ว่าเฮ้ยมันเป็นเพจจริงนะนะครับแล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเป็นเพจปลอมเนี่ยโอ้โหจะมีแบบรีวิวรีวิวบางทีแบบซื้อแบบแปลกๆอ่ะเราจะเห็นเช่นเอ่ออยู่ๆเราติดต่อไปเนี่ย
ม
คุยอะไรคือง่ายหมดได้หมด
ค่ะ
เอ้ยถูกต้องได้หมดราคาถูกถูกจนเกินไปอันนี้ก็ต้องให้ระวัง
อ๋อ
นะครับถ้าเป็นสินค้าเนี่ยจะแบบราคาถูกมีโปรโมชั่นถูกจนเกินไปนะครับอันดับที่สองก็คือเขาจะชอบให้เราเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นการเก็บปลายทางก็มี เก็บปลายทางเขาบอกก็จะอ้างว่าซื้อของต้องเก็บปลายทางเท่านั้น
อืม อืม
และ จะไม่สามารถโอนได้บางทีก็มีนะไม่สามารถโอนได้เพราะอะไรรู้ป่ะมันตามไม่ได้เก็บปลายทางคือบางทีใส่อะไรมาในกล่องก็ไม่รู้
อื
ส่งมาให้เราอันนี้เป็นแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือโอนได้แต่ถ้าโอนเนี่ยเช็คชื่อบัญชีก่อน
ม อืม
บางทีเราโอนเลยไม่รู้โดยไม่รู้นะครับถ้าเกิดโอนเข้าบัญชีบริษัทอ่ะอันนี้ไว้ใจได้เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พวกเพจธุรกิจต่างๆอ่ะเขาจะให้โอนเข้าบัญชีบริษัทอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของการ
ภาษ
ภาษีสรรพากรเขาต้องตรวจเช็คได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าเข้าบัญชีบุคคลเอาชื่อบัญชีบุคคลน่ะไปเช็ค
ี
ที่ Google ก่อนมันจะขึ้นแบ็คลิสต์มาเลยว่าถ้าเกิดว่าบัญชีนี้ไม่น่าสนใจเออไม่มีปัญหานะครับไม่น่าไว้ใจขออภัยนะครับไม่น่าไว้ใจมันก็จะขึ้นมา
อ๋อ
อ่าส่วนตัวที่เคยที่เคยเจอนะแฟนพี่โดนครั้งหนึ่งก็คือว่าเป็นลักษณะของเพจขายเกี่ยวกับสินค้าแม่และเด็กเข้าไปซื้อชุดเราจะขอโอนเงินไม่ไม่ไม่ได้ไม่สะดวกโอนให้โอนติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
ค่ะ
ส่งของมาแต่ของได้รับนะแต่เป็นของอะไรก็ไม่รู้อะที่เราไม่ได้สั่งอันนี้คืออันหนึ่ง
ค่ะ อ๋อก็คือมาถึงหน้าบ้านแล้วแล้วบังคับให้จ่ายตังค์แล้วถูกไหม
คือ ซี โอ ดี เนี่ยต้องจ่ายตังค์ก่อนเราถึงจะแกะกล่องได้อันนี้คืออันหนึ่งอ่านะครับกาอีกที่เคยเจออันนึงก็คือว่าเราจะไปจองที่พักซึ่งที่พักเนี่ยผมมันรีวิวดีมากนะครับอยู่ที่บางแสนพัทยาแบบนี้นะครับที่พักดีมากเป็นแบบส่วนตัวมีอยู่ประมาณ
อ๋อ ค่ะ อืม
เจ็ดแปด ห้องที่พักดีมากนะครับก็พูดก็ไปเจอเพจก็พูดคุยแบบโหแอดมินอยู่ๆถามวันหยุดวันหยุดมีห้องว่างมันแปลกตรงที่หนึ่งวันหยุดมีห้องว่าง
อืม อืม
มันเป็นแทบจะเป็นเป็นไปไม่ได้ถ้าที่พักที่เอ่อเขาเรียกอะไรมีรีวิวดีๆคนน่าติดตามเยอะคนสนใจเยอะอะวันหยุด
ค่ะ จะมีห้องว่าง
เป็น น้อยมาก
ในกระทันหันแบบนี้อ๋อ
ใช่สมมติจะไปแบบมีเขามีไม่ไม่พอปุ๊บ ขออะไรได้หมดมีโปรโมชั่นลดราคา แบบอยู่ๆก็ถูกลงซะอย่างนั้น
อื
ได้หมดเลยอันนี้ต้องเอ๊ะไว้ก่อน
ม
อะไรก็ตามที่ถูกกันไปอะไรก็ตามที่มันผิดปกติผิดธรรมชาติทีเราต้องแบบเอ๊ะเฮ้ยมันเป็นไปได้หรออะไรเงี้ยนะครับคราวนี้เขาเราคุยเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมโอนเขาก็จะให้เลขบัญชีมาเลขบัญชีกลายเป็นบัญชีบุคคล อันนี้คือถ้าเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่นะครับเป็นที่พักที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างใหญ่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีเข้าบัญชีบุคคลหรอกเพราะเข้าบัญชีบริษัทหมดมาทำบัญชีง่ายกว่าถ้าเข้าบัญชีบุคคลมาอันนี้ผิดปกติแล้ว
ค่ะ อื ม อ่า
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเราเอาชื่อเนี้ยไปเช็คและเอานะครับชื่อเพจหรือว่าชื่อโรงแรมที่เราต้องการจะพักอะลองไปเช็คใน Google ก่อนมันก็จะขึ้นมาว่าชื่อที่ถูกต้องคืออะไรเพราะว่าชื่อที่ถูกต้องเดี๋ยวนี้นะครับใน Facebook เนี่ยเขาจะมี Verify หรือว่าเขาจะมีสามารถเปลี่ยนชื่อที่มันเป็นทางการได้เพราะฉะนั้นน่ะชื่อพวกนี้บางทีเราเช็คได้เลยนะครับขอให้เอ๊ะก่อนใจเย็นๆอย่าเห็นแก่ของถูกรีบโอนอะไรแบบนี้นะครับ
อื ม อืม แต่เราเป็นบ่อยมากเลยนะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทรายเชื่อว่าเป็นบ่อยมาก อยากจะเห็นเห็นของออนไลน์ปุ๊บเนี่ย อยากจะได้เดี๋ยวนั้นตอนนั้น โอนปุ๊บแมสมาเลยค่ะ จะต้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ซึ่งทรายก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แบบว่าแมสนะเนี่ยจะรออยู่ตรงนี้นะคะ ให้เขามาส่ง ซึ่งเราก็คิดแล้วนะว่ามันแบบใกล้นิดเดียวเองอะมันน่าจะไม่โดนหลอก แต่ก็ยังโดนหลอกหรือพวกแบบอาร์ตทอยต่างๆที่หายากๆแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละร้านนี้แหละที่เขานำเข้ามาเพราะเขามีรีวิวเยอะแบบนั้นเราก็โอนไปง่ายๆโอ้โห
อ่า ครับ คือคืออย่างนี้ต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดเป็นกระแสขึ้นมา
อืม
อะไรก็ตามที่มันมันกำลังดังอ่ะ
ค่ะ
ให้ระวังไว้เลยมิจฉาชีพจะมาแล้ว
อ่า
จะมาในรูปแบบเป็นขบวนการหรือมาในรูปแบบบุคคลก็เป็นไปได้หรือแม้แต่คนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะอยู่ๆเขาติดเขาเรียกอ่ามีขาดขาดเรื่องของเงินหมุนส่วนตัว
อืม รายได้ช่วงนั้น
ใช่เขาก็อาจจะหาวิธีที่แบบเขาอาจจะไม่ได้คิดโกงตั้งแต่แรกอะแต่มันมีช่องให้เขาสามารถที่เอาเงินหมุนได้ก่อนสุดท้ายแล้วเขาหมุนไม่ทัน
อ่า อ่า
เขาไม่สามารถที่จะหาของมามาให้กับ คนที่ไปซื้อได้อันนี้ก็ต้องระวังอันนี้ในฝั่งของผู้ซื้อนะครับก็ผู้ซื้อคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยจริงๆพี่เนี่ยเขียนมานะครับเตรียมมาเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
สามถึงสี่ หัวข้อในเรื่องของมิจฉาชีพที่ต้องระวังอันนี้เป็นการเกริ่นเพราะว่าทรายเคยเจอเองใช่ไหมอ่าเคยเจอเองก็ต้องระวังประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีว่าถ้าเกิดเจอแล้วเราจะทำการดำเนินการอย่างไรได้บ้าง
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ใช่ไหมครับดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
อันดับแรกนะ วันนี้ที่เตรียมมาก็คือว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยเราเป็นบุคคลทั่วไปเราไม่ได้ไปซื้อไปขายเลยมันจะมีมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งเข้ามา
ค่ะ
นะครับอันดับแรกเลยก็คือว่าอยู่กับบ้านเฉยๆมีของมาส่งบอกเก็บปลายทาง
อ่า
ซึ่งอันนี้มีเยอะมีเยอะก่อนหน้านี้จะมีเยอะมากช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปแฮ็กไปเอาชื่อเรามาจากไหน
อ
มีการส่งเก็บปืลายทางมาจาก
ม
Lazada นะครับมาจาก Shopee หรือว่าอะไรต่างคือต้องบอกนิดนึง Lazada Shopee อ่ะไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้ผิดแต่มิจฉาชีพพวกนี้ใช้ช่องทางเหล่านี้นะครับมีโอกาส
ค่ะ ไม่ว่าจะออนไลน์แบบไหนก็ตามแหละที่สามารถซื้อขายได้
ใช่ ใช่หรือหรือใช้กับขนส่งทั่วไปคือเจ้าของแพลตฟอร์มเขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาก็ซื้อขายปกติทำถูกกฎหมายแต่พวกนี้มันจะหาช่องเอาชื่อมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แหละแล้วก็ส่งเป็นเก็บปลายทางมานะครับคืออาจจะไปเอาชื่อชื่อมาจากร้านที่เขาเคยเปิดเองอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับคราวนี้พอพอเข้ามาปุ๊บคนที่อยู่บ้านเจ้าของที่ชื่อคนนั้นนะไม่อยู่
อืม ค่ะ อื ม อืม
แต่คนที่อยู่บ้านคือ คนสูงอายุ
คนเฒ่าคนแก่บางทีคุณพ่อคุณแม
พ่อ แม่อ่ามีของมาส่งอ๋อเหรอเท่าไหร่ล่ะเออลูกใส่ลูกสั่งก็จ่ายไปลูกกลับมาบ้านไม่ได้สั่ง
่ ค่ะ อ่า
โดนไปแล้วสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่ง
แล้วหลายๆบ้านเนาะพี่เฟรนเนาะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะไม่เอาไม่เอาแพงจะเอาจะเอาแค่สามร้อยห้าร้อยพอ
ค่ะ พอรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุอยู่บ้านเขาอาจจะไม่ได้พกเงินเป็นพันเป็นหมื่นอ่า
ถูกต้อง อ่านะครับช่วงวันสดประมาณนี้สามร้อยห้าร้อยพอแล้ว
ค่ะ
อ่านี่ก็จะโดนไปนี่คือของสิ่งอดีนะครับอันที่สองก็คือจะเป็น
อืม
message message ที่เข้ามาในโทรศัพท์มือถือเนี่ยบางทีจะเข้ามาแบบบอกว่าเฮ้ยคุณมีของรอรับนะส่งของไม่ผ่านให้คุณกดลิงก์อันนี้อย่ากดนะครับมันบางทีเราต้องดูลิงก์เนี่ย เอช ที ที พี บางทีเป็น เอช ที ที พี อะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็แฟดเป็น
อืม
แฟด ดอท เอ็กซ์ โอ อะไรต่างๆพวกนี้คือแฟดก็ไม่เกี่ยวนะอ่าแฟดเขาไม่เกี่ยวนะบอกนิดนึงแต่ว่าผมยกตัวอย่างว่าบางทีมันจะพิมพ์มาประมาณนี้นะครับเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
message เข้ามาซึ่ง ขนส่งทุกขนส่งเขาไม่มีนโยบายที่แบบส่ง message มาหาลูกค้าแบบนี้นอกจากว่าลูกค้าเนี่ยเช็คผ่านระบบแล้วเจอว่าเอ้ยของมันตกหล่นหรืออะไรไม่ถึง
อ่า ของเรายังตกหล่นอยู
เราถึงโทรเข้า
่
call center เขามี call center รับ นะครับอย่าไปกดลิงก์ใน
ค่ะ
message
แล้วถ้าเกิดสมมุติเรากดเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
คือบางบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่ามิจฉาชีพในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาจะทำยังไงบางทีกดเข้าไปอาจจะเป็นแบบเข้าไปเข้าไลน์หรือมีการเอ้ยไปติดต่อ call center ที่เขาเตรียมไว้หรือมีการพูดคุยกับเรา
อ่าอาจจะเสียเงินเพิ่มทวีคูณไปอีกอ่า
อ่ามันก็เป็นไปได้ ใช่ ใช่นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับอันที่สามเนี่ยนะครับในหัวข้อแรกคือเราอยู่เฉยๆเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนี้จะมีเยอะพี่กระโดน มีไลน์ทักเข้ามาเออใช่คุณใช่คุณทรายที่เอ่อเป็นเป็นเปิดร้านอาหารอยู่ไหมคะ
อ๋อ
มีไหมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามีใครไหมเขาพี่โดยไงเป็นเจ้าของธุรกิจอันนั้นอันนี้หรือเปล่าพอดี
แล้วเขาสืบธุรกิจจริงเราไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็แค่มั่วมาอ๋อ
ไม่ครับมั่วมา มั่วมา มั่วมาแล้วก็แบบหาทางชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สาเหตุเขาจะทักเข้ามาเพื่ออะไรอาจจะเป็นอีกกรณีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าต่อไปคือเป็นเรื่องของการชวนคุยตีสนิทก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันหรือว่ามีการเอ้ยทักแล้วแบบให้หาข้อมูลอะไรต่างเนี่ยคือเขาจะใช้โปรไฟล์แบบหลอกๆมาเข้ามาอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสาเหตุจะเจออะไร
อ่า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  ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อืม
นะครับการอีกนะครับเรื่องต่อไปก็คือว่ามันก็จะมีแบบโทรเข้ามานะส่วนใหญ่ก็ทุกคนเคยเจออยู่แล้วโทรเข้ามารับสิทธิ์ฟรีนู่นนี่นั่นอ่านี่ก็ต้องระวังเราเราก็สามารถ
บางทีของฟรีเนาะแบบว่าค่ายโทรศัพท์มาให้โปรโมชั่นหรือว่าวันนี้คุณได้เงินกู้เพิ่มขึ้นสามสี่แสนบาทอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหม
รู้ทันอยู่แล้ว นะครับ อะไรประมาณนั้นนะ มันมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่
วงเงินดีจัดไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะคือเบอร์โทรเข้ามาเนี่ยมันผิดปกติแล้วปกติเดี๋ยวนี้คนที่โทรเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เบอร์ที่เป็นของทางการของบริษัทเขาเราสามารถเช็คได้จาก
เออ
Google ทุกอย่างเนี่ยหาได้จาก
ค่ะ
Google หมดเลยทุกคนไปหาข้อมูลเช่นเบอร์โทรเนี้ยนะครับเช่นโทรเข้ามาเอ๊ะมันเป็น
อืม
call center ของบริษัทอะไร
อื
อ่าเป็น call center ของธุรกิจอะไรเช่นอาจจะเป็นธนาคารใช่ไหมเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเขาก็จะมี
ม
call center ของเขามันก็จะเป็นเบอร์นั้นๆนะครับอย่างเช่นบอกโทรมาจาก
ค่ะ
ดี แท็ก
อืม
ดีแท็กเขามี call center เขานะเขาไม่ใช้เบอร์ศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดอ่ะไม่มีนะ
อ่า
อ่าต้องระวัง
แล้วบางทีที่เป็นเบอร์ยาวๆยาวๆเนี่ยคนบางคนสงสัยว่าอันนั้นเนี่ยทำไมมันถึงมาเป็นเบอร์ยาวๆที่มันไม่ขึ้นเบอร์อาจจะมาจากต่างประเทศจริงๆหรือเปล่า
เป็นเบอร์จากต่างประเทศก็คือพวกแก๊ง call center ที่อยู่ต่างประเทศนั่นแหละก็คือบางทีจริงๆเขาจะมีเครื่องอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะก็จะแบบว่าเขาจะเป็นเครื่องอะไรที่แบบมันสามารถเปลี่ยนรหัสเป็นเบอร์โทรที่อยู่ประเทศไทยได้แต่บางทีมันอาจจะมีหลุดมาที่มันเป็นแบบเบอร์บวกเก้าเจ็ดบวกอะไรอ่ะก็คือเป็นมาจากต่างประเทศเลยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับสุดท้ายอันนึงเราอยู่เฉยๆทั่วไปเนี่ยเราเล่นโซเชียลมีเดียเราเล่น
อ่า อืม ค่ะ อืม ยาวๆหน่อย อืมค่ะ
Facebook เราเล่น TikTok ใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์แบบแปลกๆเอ้ยกดเข้าไปดูอันนี้สิหรือว่ามีการแบบอย่างอายกตัวอย่างพี่ทำคลิปเกี่ยวกับว่าให้ระวังมิจฉาชีพลงใน TikTok
ค่ะ
ก็จะมีมิจฉาชีพเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเคยได้เงินคืนนะคะถ้ายังใครยังไม่ได้เงินคืนนะ add ไลน์นี้อ่าอะไรแบบนี้ก็ต้องระวัง
อ๋อคือ มิจฉาชีพซ้อนมิจฉาชีพก็เหมือนเวลาที่เราไปหาพวกแบบรีวิวพวกคนที่เคยใช้จริงหรือเปล่าได้จริงหรือเปล่าได้เงินจริงหรือเปล่าก็จะมีพวกแก๊งมิจฉาชีพที่เป็นแก๊งเดียวกันไปคอมเมนต์หรือไปบอกว่าฉันได้จริงนะคุณทำเหมือนฉันสิอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่
มันซ้อนไปอีกทีหนึ่งเนาะทำให้เราเชื่อใจ
นะครับ ถูกต้อง <laughs> นะครับให้ระวังแต่จริงๆเราก็ดูได้แหละบางทีโปรไฟล์มาแปลกๆแบบมันไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเจอบางอันจะเป็นแบบเรื่องเป็นชักชวนลงทุนคือยิงโฆษณามายิงโฆษณา
โอ้ ค่ะ อ่า
Facebook ว่ามาจากธุรกิจนี้กำลังมีหุ้นใครสนใจลงลงทะเบียนหุ้นกี่กี่เอ่อกี่หุ้นราคาเท่าไหร่ราคาถูกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเพจที่เขาไปซื้อมาไปซื้อมาแล้วมาทำเพจให้เหมือนพวกธุรกิจที่กำลังดังๆมีชื่อเสียงหรือคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในสังคม
อืม อ
อ่านะครับก็ก็ต้องระวังด้วยยิงยิง
ืม
ad มาซึ่งปกติเขาไม่ยิง ad กันหรอกนะครับยิง ad โฆษณา Facebook เขาจะไม่มีหรอกถ้าจะมีเขาจะประกาศผ่านทางเพจที่ที่เป็นทางการมากกว่าอ่าอะไรจะจะไม่ค่อยยิงเช่นแบบให้ชักชวนลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระวัง
เพจหลักอ่า อ่า
นะครับอันนี้คืออันนึงคือเราอยู่เฉยๆในทั่วไปแล้วจะมีนะครับอันที่สองคือเรื่องของการซื้ออย่างที่ทรายอธิบายบอกไปแล้วเราเคยโดนอะไรนะครับคราวนี้การซื้อเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราโดนมิจฉาชีพมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะมิจฉาชีพที่แบบเป็นกลุ่มก้อน
ค่ะ
เป็นกลุ่มก้อนคือวางเป็นขบวนการเลยกับมิจฉาชีพแบบบุคคลแบบบุคคลในที่นี้คือแบบแบบพวกนี้จะเซียนในการหลอกเช่นไปขายของตามกลุ่ม
ค่ะ
Facebook นะครับใช้โปรไฟล์ปลอมนะครับในการขายโดยเน้นของราคาที่ถูกกว่าปกติก็แล้วสุดท้ายโอนเงินไปก็ไม่ได้ของนะครับวิธีการที่จะเช็คก็คือหลังจากที่เราได้เลขบัญชีมาเนี่ยของคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นใน
อืม
Facebook ใน TikTok ในอะไรก็ตามใน ไลน์ นะครับให้เอาไปเช็คก่อน
อืม
นะครับคืออันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นแบบบุคคลนะ บอกไปเลยขอถ่ายรูปบัตรประชาชน
ค่ะ
คู่สินค้าให้หน่อย
อ่า ว่ามีของส่งฉันจริงหรือเปล่า
ถูกต้องอันดับแรกมีจริงไหม
โอ้ใช่ทำไมเราคิดไม่ได้นะตอนนั้นน่ะ
ใช่ไหม อ่านะครับขอก่อนขอก่อนคือถ้าไม่มียึกยักยึกยักอ่ะ
เออ
เคยคิดไปก่อนว่าไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่โปร่งใสละ
แล้วชื่อที่อยู่ในบัตรประชาชนกับสินค้าจะต้องตรงกับบัญชีที่เราจะโอนด้วยถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าธรรมดาทั่วไปอ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องใช่นะครับเสร็จแล้วก็เอาชื่ออันเนี้ย ไปเช็คใน Google
อืม
คือซึ่งถ้าเกิดมีเคยมีประวัติเนี่ยจะขึ้นแบ็คลิสต์
อ
นะครับแล้วพวกืนี้ถ้าเป็นแบบบุคคลคนธรรมดาเนี่ยจะชอบล็อกโปรไฟล์เข้าไปดูไม่ได้รูปโปรไฟล์ใส่รูปหมารูปแมวรูปที่ไม่ตรงคือแต่คนที่เขาเขาใช้ไม่ใช่รูปตัวเองก็มีที่ขายของทั่วไปก็มีแต่แต่ว่ากลุ่มพวกนี้มันจะล็อกโปรไฟล์แล้วก็มันจะไม่ค่อยเอ่อเขาจะไม่ค่อยถ่ายแบบประชาชนหรืออะไรโชว์ให้
ม อืม อ่า
อ่าเขาจะอ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
พี่เฟนขาไฟเคยเจอแบบนี้เข้าซื้อของในอินสตาแกรมแล้วก็คุยกันผ่านข้อความดีเอ็ม
นะครับ อืมครับ
เสร็จปุ๊บโอนเงินอะไรเรียบร้อยเขาบล็อกเราไม่พอเขาเปลี่ยนชื่อ ไอ จี เหมือนเขาได้เงินคนนึงปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชื่อ ไอ จี เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่าฮะครับผม
คือมันสามารถทำอย่างนั้นได้โดยที่ทางโซเชียลก็ไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหมพวกนี้
ถูก
อ่า
ถูกคือคือคือด้วยความที่โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มต่างประเทศ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มารู้จักหนึ่งภาษาไทยไม่ได้มีทีมงานเข้ามาควบคุมคือเรื่องนี้โอ้โหจะให้คุยกันยาวเดี๋ยวได้อีกได้อีกได้อีกตอนเลยนะเอาแค่เรื่องนี้ก่อนเรื่องการซื้อเคสนี้พี่โดนกับตัว
อ่า ค่ะ อ่ะ
โดนกับตัวเลยนะครับเนื่องจากว่าคือพี่พยายามปีที่แล้ว
ค่ะ
จะหาสินค้านะครับไปขายในเว็บไซต์ eBay ก็ไปหาตามกลุ่ม
อืม
Facebook เป็นของเก่าเป็นของที่ของมือสอง
อืม
ก็ไปเข้ากลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับไปซื้อเสื้อนะครับเสื้อยี่ห้อแบรนด์หนึ่งแหละนะครับที่แบบเกี่ยวกับพวก outdoor เกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยคราวนี้เราก็พยายามไล่ดูว่าเออราคาเขาที่ใครมาลงเราพอจะซื้อได้มันก็มีคนหนึ่งอ่ะมาโดยแต่ปกติอ่ะ
อ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะใจร้อนอยากได้ของถูกตอนนั้นอ่ะคือไม่เคยเจอนะเจอครั้งแรกก็ไปติดต่ออยู่คนหนึ่งซื้อของ
ค่ะ อืม
นะครับโอเคเขาก็แบบแหมคุยอย่างดีเลยก็แบบมีถ่ายส่งรูปมาให้ดูส่งรูปมาให้ดูส่งรูปให้ดูเข้าไปดูโปรไฟล์อ่ะมีการส่งของจริงอ่ะก็ส่งรูปให้ดูอันนี้อันนี้คือไม่ล็อกโปรไฟล์นะแต่รูปโปรไฟล์เนี่ยไม่มีหน้า นะครับก็จะเป็นแบบเอารูปเสื้อเรือเอาอะไรมาลงรู้เสร็จแล้ว
อืม
โอนเงินไปครั้งแรกถามว่าส่งเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
อ่ะเราโอนเงินวันศุกร์เดี๋ยวส่งวันจันทร์อ่ะโอนเงินวันเสาร์ส่งวันจันทร์คราวนี้ปุ๊บเห็นชะล่าใจเห็นเราโอนง่ายคือความผิดพลาดของพี่คือว่าพี่ลืมเช็คปกติจะเช็คอันนี้คือลืมแบบจังหวะแบบเหมือนแบบดวงตกยังไงก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> โดนนะครับคราวนี้ เช็คเสร็จแล้วปุ๊บวันเสาร์ถัดมาอีกไม่กี่ชั่วโมงเราโอนตอนกลางวันวันเสาร์กลางคืน ทักมาอีกเฮ้ยพอดีมีเสื้อหลุดเอาอีกไหมเอาอีกไหมอะไรเงี้ยพยายามแบบเสนอราคาถูกให้เราเราอยากได้ของอยู่แล้วไงเราก็ลืมโอน
อืม
อ่าโอนเสร็จก็ส่งของวันไหนส่งของวันจันทร์เสร็จแล้วพอวันจันทร์ตอนเช้า เนี่ยกำลังส่งของเลยของหลุดของหลุดอีกแล้วถ่ายรูปหน้าเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่นมา ปุ๊บ
อุ้ยมีหลักฐานด้วย
มีหลักฐานแต่ว่าถ่ายไปเอารูปใครมาก็ไม่รู้ว่าส่งของ
อ่า
เราให้เราโอนอีกโอนอีกพี่ก็โอนอีกเอ๊ะแต่พอนี้ตอนตอนบ่ายตามเลขเลขพัสดุเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไม่ได้เราก็เฮ้ยเอาแล้วผิดปกติแล้ว เราลืมทำอะไรไปหรือเปล่าเอาชื่อไปเช็คอ้าวไอ้นี่มันบัญชีมิจฉาชีพนี่หว่าซึ่ง เราก็บอกเขาเลยว่าโอเคเรารู้นะว่าคุณเป็นมิจฉาชีพอะ
บล็อก
ตอนแรกไม่บล็อกเรายังไม่บล็อกพยายามจะคุยกับเราก่อน
อ๋อ
เราก็คือความความผิดพลาดของเราคือเราลืมเช็คแต่ความผิดพลาดของเราคือเขามาเจอพี่
ค่ะ
มาเจอพี่เพราะอะไรรู้ว่าพี่บอกว่าถ้าไม่โอนเงินคืนภายในหกโมงเย็นวันนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเจอกันสถานีตำรวจอ่ะอันนี้คือเป็นแบบแบบคนคนเดียวไงคราวนี้ปั๊บเขาก็เอ้ยใครโกงคุณยังไม่ได้โกงนะ
ค่ะ
กำลังจะส่งเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คเลขหน้าเพจหน้าเพจอะไรหน้าโปรไฟล์ตัวเองขายไม่มีอะไรเลย
อืม
เราก็หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ทำจริงเลย วิ่งไปสถานีตำรวจขับรถไปสถานีตำรวจนะครับที่ใกล้บ้าน ก็แจ้งความอ่าแจ้งความลงลงข้อมูลไว้ก่อนแต่ว่ามันเป็นตอนเย็นแล้วมันทำอะไรไม่ได้เขาเลยบอกให้เราเนี่ยโทรไปที่ธนาคารที่เราโอนเงิน
อืม ค่ะ
ไม่ให้เขาธนาคารเรานะที่โอนเงินไปเพื่ออายัดบัญชีนั้นทันที
ค่ะ อ่า
นึกออกไหมต้องอายัดบัญชีทันทีถ้าเกิดเรารู้ว่าคนคนนั้นเป็นมิจฉาชีพนะครับให้อายัดบัญชีทันที
อืมแต่ว่าระยะเวลาของการอายัดบัญชีมันก็จะมีระยะเวลาอีกใช่ไหมคะ
อ่ะ ถ้า อายัดบัญชีเนี่ยเบื้องต้นได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงนั่นก็คือหลังจากที่เราโทรจะอายัดบัญชีคนคนนั้นได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก็คือภายในสามวัน
ภายในสามวัน
เราต้องแจ้งความอะไรให้เสร็จภายในสามวันนี้เออ
ใช่ครับก่อนที่เลขบัญชีนั้นนะมันจะมันจะถูกปลดคราวนี้พี่แจ้งไปปั๊บนะครับในคืนนั้นพี่ก็ถ่ายรูปส่งคราวนี้พี่ไม่คุยแล้ว
ค่ะ อืม
ต้องโอนเงินคืนมาอย่างเดียวยังไงพวกนี้เอาเงินเราไปไม่โอน
อืม
ไม่โอนยังไงก็ไม่โอนคืนอ่าคราวนี้พี่เขาก็คิดว่าเราอ่ะไม่ทำอะไรเราก็ถ่ายรูปไปไว้แล้วอยู่สถานีตำรวจเขาก็อาจจะแบบชะล่าใจว่าเราไม่ทำจริงสุดท้ายไปนี่เลยวันรุ่งขึ้นพี่ไปนั่งสถานีตำรวจทั้งวันเลยเพื่อแจ้งความออนไลน์ยอดเงินที่โดนโอนไปประมาณประมาณ สี่พันแปดร้อย บาท นะครับทุกทุกยอดที่โอนไปรวม สี่พันแปดร้อย
อืม
บาทเราก็เข้าไปแจ้งความแจ้งความเสร็จปั๊บ ไอไอมิจฉาชีพคนนี้มันบล็อกเราแล้ว
อ่า
บล็อกเราบล็อกเราในขณะที่เราถ่ายรูปว่าเรากำลังแจ้งความอยู่แล้วเรา
แล้วเราทำยังไงได้อะทีเนี้ย
ก็ก็ทำอะไรไม่ไม่เป็นไรครับตำรวจเนี่ยเขาก็จะเอาหลักฐานที่เรามีเนี่ย
อืม
ตาม
อ
ตามเป็นืเคสตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อาจใช้เวลาหน่อยเพราะช่วงนี้คนโดนเยอะพี่ไปนั่งที่สถานีตำรวจสงสารเจ้าหน้าที่เลยอะ
ม อืม
เคสคนโดนเยอะมากไอเราสี่ห้าพันใช่ปะคนที่มาต่อจากเราอะเคสลาบูบูเคสลงทุนนู่นนี่นั่น หลักแสนหลักล้านทั้งนั้น
อ่า
แล้วบางมีอยู่เคสหนึ่งเนี่ยนั่งฟังแล้วเราแบบคือแม่ไปลงทุนคนแนะนำบอกลงทุนอะไรไม่รู้ใน TikTok
ค่ะ
แล้วโดนไปประมาณหลายแสนแล้วมาบอกลูกลูกก็พามาแต่มาบอกลูกแค่ หลักหมื่น
อ่า
พอไปแจ้งความ
ต้องพูดความจริงแล้วใช่ไหม
นะครับ สถานีตำรวจพูดความจริงลูกงงเอ้าแม่ไม่ได้บอกอย่างนี้นี่เราก็นั่งฟังบอกโอ้โห
โอ้น่าสงสารจังอ๋อ
หลักแสน หลักแสนแล้วบอกว่าเวลาเคสที่มันโดนหลักแสนเนี่ยมันเป็นเคสใหญ่มันไม่ใช่ไอ้แบบบุคคลแบบพี่ไงมันเป็นขบวนการ
อืม ค่ะ อ๋อ
มันตามไม่ได้แล้วมันตามยากคือสูญเงินเลยอ่ะคือแบบนั่งหน้าเครียดกันแบบว่าคือระวังให้ดีนะครับไอ้ชวนลงทุนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในหัวข้อการหารายได้ให้ให้ชักชวนลงทุนเนี่ยไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเล่าเหมือนกันอยากจะเล่าเหมือนกันถ้าไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวต้องขออีกตอนหนึ่งนะต้องขออีกตอนหนึ่งนะเพราะว่าเคสนี้ยังพูดในเรื่องของการซื้ออยู่การซื้อแบบเราเจอแบบบุคคลเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ได้เลย ค่ะ อืม
ถ้าเกิดใครเจอแบบผมนะ ให้นะครับถ้ารู้ตัวเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากโทรอายัดบัญชีก่อน
อืม
แล้วรีบวันรุ่งขึ้นรีบเอาหลักฐานทุกอย่างแคปหน้านะครับเลขบัญชีทุกอย่างที่โอนมาเนี่ยไปแจ้งความนะครับโทรหาธนาคารเราหรือถ้าโทรไม่ติดธนาคารเราให้โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะครับรับสายอัตโนมัติเขาก็จะแจ้งไปที่ทางธนาคารอีกทีหนึ่งเราจะได้เลขเลขมาหนึ่งชุดเป็นเลข แจ้งความเนี่ยให้เราก็ถือเลขนี้ไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านเพื่อแจ้งความและอายัดบัญชีนั้นถาวร
อืม อา
อ่าเค่สนี้นะครับพี่ใช้เวลาประมาณประมาณเอ่อแปดเดือน
ได้คืน
จบเคสได้ได้คืน
วู้
ได้คืนเพราะอะไรรู้ไหม
ได้คืนด้วยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าได้คืนนี้ได้ได้คืนเพราะว่า เจ้าของบัญชีเลขบัญชีปลายทางอ่ะกับไอคนที่คุยกับเราคนละคนกัน
อ๋อ
แล้วเจ้าของบัญชีเนี่ยเหมือนเป็นคนแก่สูงอายุ
อาจจะเป็นแบบ ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านหรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออะไร
ใช่ ใช่ใช่แล้วคราวนี้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนแบบสูงอายุมากๆนะครับแล้วเขาก็จะแบบมีแม่น่าจะเป็นแม่ของไอ้ไอ้คนที่มาหลอก
ค่ะ อ่าฮะ
ให้พี่โอนเงินเนี่ยโทรมาเจรจาแต่เขาบอกว่าเขาพยายามอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าเลขบัญชีไปโดนได้ยังไงพี่บอกไม่เชื่อแต่ก็ไม่พูดอะไรไม่เชื่อเพราะอะไร
อ่า
ในรายละเอียดแบ็คลิสต์เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเบอร์แม่เบอร์อะไรเบอร์อะไรแสดงว่า
แปลว่าการโอนเข้าต้องมีมากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้วอ๋อ
ใช่แล้วมันติดแบ็คลิสต์ไปแล้วแล้วกลับกลายเป็นว่าเขาพยายามโทรมาเคลียร์กับเราว่าจะเอาเท่าไหร่
อืม
จะแบบต้องคืนเท่าไหร่เขาอยากให้ให้แบบยกเลิกแจ้งความเพราะเดี๋ยวตำรวจโทรไปตามเขาแล้ว
จบอืม
อ่ะก็ก็เอาเอาพี่ก็จริงๆอ่ะจะเอาเยอะกว่านั้นแต่จะไม่เป็นไรเราได้เงินต้นเราคืนก็บอกว่าขอกลมๆห้าพันบาทค่าเสียเวลาจริงค่าเสียเวลาเราเยอะกว่านั้นแหละนะครับคราวนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยโทรกลับมาหาพี่อีกรอบนึงเนี่ยที่เขาโอนมาแล้วไปเคลียร์ให้หรือยังนู่นนี่นั่นเนี่ยกองปราบเข้าแล้ว
อืม อืม อ่ะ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 
ถ้าถึงขนาดกองปราบเข้าแสดงว่าไอ้บุคคลคนนี้มันทำมาเยอะมาก
อ๋อ
จนมีหลายเคสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโดนเนี่ยถึงแม้จะหลักร้อยอ่ะอยากให้ไปแจ้งความเป็นหลักฐานอย่าเอามิจฉาชีพไว้คือบางคนแบบขี้เกียจเล็กๆน้อยไม่เอานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
คือมันเรื่องจริงนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทรายเนี่ยเป็นหนึ่งของคนที่รู้สึกว่า เออมันเหนื่อยจังเลยถ้าฉันจะต้องไปตามแต่ได้ลองทำแล้วนะหลังจากที่พอ
<laughs> นะครับ
search ตอนที่โดนเนี่ยมันก็โมโหแล้วก็แบบรู้สึกว่าต้องทำพอทำทำ
อืม
แจ้งเอ่อแจ้งอะไรหนึ่งสี่สี่หนึ่งไปแล้วทำอะไรเรียบร้อยแล้วแต่พอจะไปถึงสถานีตำรวจจริงๆอ่ะมันจริงนะแล้วมันไฟเชื่อด้วยว่าเป็นหลายคนมากๆที่แบบพอถึงจะไปถึงสถานีตำรวจแล้วรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่และจะต้องเสียเวลา มันตัดความเสียเวลาโดยการโอเคซื้อเวลาแล้วกันว่าฉันไม่ไปแต่เมื่อไหร่ที่คุณโดนบ่อยๆบ่อยๆแล้วโดนเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะรู้เลยว่าเออยอมเสียเวลาเถอะ
มันมันไม่ได้เพื่อตัวเราเองคนเดียวไงมันไม่ได้เพื่อของเราเองคนเดียวคือมันเพื่อสังคมด้วย
อ่า
คนคนนี้มันจะถูกแบล็คลิสต์ชื่อนี้มันจะมีมากขึ้นพวกที่มันลอยนวลที่มันทำซ้ำๆทุกวันนี้เพราะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยคนที่โดนเนี่ยเราคิดว่าไม่ไปดีกว่าเสียเวลา
อ่าบางทีบางคนคิดว่าแบบหลักร้อยเนาะหลักพันเนาะแต่ว่ามันไปถึงหลักแสนได้
นิดๆหน่อยๆใช่นี่แหละหลัก หลักร้อยก็เพราะอย่างนี้แหละคือไอ้คนที่ที่มันทำกับพี่เนี่ย
อืม
มันชะล่าใจมันคิดว่าเราไม่มีอะไรเอาเลยเยอะหน่อยหลักพันถ้าเป็นหลักร้อยเราอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้ตอนแรกแต่พอเป็นหลักพันปุ๊บเราทำ
อ่าอ่า อ่า
เราทำปุ๊บอ้าวเอาแล้วสิงานเข้าแล้วอะไรแบบนี้งานเข้าเขาแหละคือสุดท้ายเราได้เงินคืนเคสนี้อันนี้คือเคสหนึ่งในเรื่องของการซื้อนะครับของการซื้อวิธีการขั้นตอนในการที่มีโอกาสจะแจ้งจะแจ้งความเพื่อให้รีบแจ้งอย่าถ้าถ้าไอ้เจ้าตัวคนนี้
อืม อืม ค่ะ
ไม่ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวว่าเราเรารู้ตัวแล้ว อันนี้จะดีมากเพราะว่ามันจะโยกเงินออกไม่ได้เพราะว่าพี่ไปคุยกับร้อยเวรเนี่ยเงินที่โอนไปอ่ะโยกออกไปนะครับแอปแอปหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ที่เป็นแอปจ่ายเงินผ่านบัตรแอปแอปหนึ่งคือโยกไปอันนั้นแล้วเขาก็ต้องรอเอกสารคือตำรวจเขาไม่ได้เฉยนะแต่เคสในมือเขาอะสมมติมันเยอะมากคนคนหนึ่งรับผิดชอบเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันเคสนะมันก็ต้องทำตามระบบ
ค่ะ มันเยอะอืม อื
นะครับ
ม
ทำทำตามระบบนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องของการซื้อครูจริงๆมีอีกนะเรื่องของการหารายได้แล้วก็เรื่องของเอ่อโดนแฮ็ก Facebook อันนี้พี่โดนกับตัวเลยกูอยากเล่าเหมือนกันหุ่นยาวมากๆแล้วแบบมันเป็นแฮ็ก
อืม ค่ะ
Facebook จากต่างประเทศด้วย
อ่าเอาอย่างนี้ละกันวันนี้เนี่ยเราพูดคุยกันแค่ คร่าวๆที่คนทั่วๆไปอ่ะอย่างทรายอย่างทรายละกันผู้หญิงส่วนใหญ่เลยละกันที่โดนแล้วก็พี่เฟรนมาให้ข้อมูลว่าอย่างแรกคือคุณจะจะต้องโทรแจ้งความนะเออโทรหนึ่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ใช่
นะหรือโทรอายัดบัญชีก่อนและสุดท้ายยังไงยังไงคุณก็ต้องไปแจ้งความเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยรักษาสิทธิ์ของตัวเองและทำเพื่อสังคมด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้มันยังไม่หมดเพราะว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ